สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ บรรยากาศนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ ขณะนี้ก็ห้าโมงแล้วนะคะห้าโมงแลงแล้วนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย น้องนำโชคนะคะ ดูน้องหมาป้าอรนะคะ อันนี้น้องโซดานะคะ เนี่ย น้องโซดานะคะ อยู่มุมนี้นะคะ อยู่ต้นเสาต้นนี้นะคะ น้องโซดา ต้องผูกเชือกนะคะ ไว้นะคะ ไม่งั้นก็จะวิ่งไปถนนหนทาง รถผ่านไปผ่านมานะคะ เนี่ยโน่นรถผ่านไปผ่านมา วิ่งหยอกล้อเล่นกันนะคะ แล้วก็น้องลีโอก็จะอยู่มุมนี้นะคะ เนี่ย อาลีโอเอ้ยลีโอ อาลีโออาลีโอเอ้ย น้องลีโอ น้องลีโอ เรียกไม่ขานอีก เรียกไม่หันอีกอาลีโอเอ้ยลีโอ อาลีโอ อาโซดาเอ้ยโซดา โซดา โอ้ไม่สนเลยนะคะ คุณ เอฟ ซี อืม ฉันไม่มีอารมณ์ อืม ดูน้องตัวเล็กนะคะ น้องตัวเล็ก เออเออ ตัวเล็กนะคะเนี่ยค่ะ ลุงเพชรเอามาให้ป้าอรเลี้ยงอีกแล้วนะคะ ตัวเล็กนะคะ น้องเขาชื่อนำโชคนะคะ น้องนำโชคนะคะ นี่ค่ะ น้องนำโชค น้องนำโชคน้องนำโชคเอ้ย มาเร็ว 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 หาแม่เลยเด้อ น้องนำโชค น้องนำโชค มานี่ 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 เร็ว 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 มาเร็ว เร็ว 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 มาเร็ว เร็ว เร็ว มาเร็ว เร็ว เร็ว มาเร็ว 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 เร็ว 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 อ่ะนำโชคเอ้ยนำโชคอ่ะนำโชคเอ้ย นำโชค น้องนำโชคเอ้ย ตัวผู้นะคะ คุณ เอฟ ซี ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ เหลือแต่น้องโซดา ต้องล่ามโซ่ไว้รับล่ามเชือกไว้นะคะ คุณ เอฟ ซี ไม่งั้นก็จะวิ่งไปโน่นถนนหนทางโน่น บ้านอยู่ติดถนนก็ประมาณนี้นะคะ ไปดูน้องลีลีโอนะคะ อาลีโอเอ้ยโอ้ยนอนอย่างเดียวเลยคุณ เอฟ ซี นอนนะคะ นอน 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 อืมอ่า อ่า อ่า อ่าฮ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 ่า อืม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  อืม ไหนดูสิดูหน้าคนหล่อสิ คิดถึงสาวเหรอฮะคิดถึงสาวเลย <laughs> ดูหน้าคนหล่อโอ้ยเนาะเออ เออ เออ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  อืม โอ้ย โพดแล้วแผลยังบ่ทันได้เซาอยู่อย่าพึ่งซ่าเออ เบิ่งแน่แผลน่ะเวอะวะอยู่ฮอดแต่ตกสะเก็ดเบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะแผลฮอดแต่ตกสะเก็ดแหม อือหั่นเด้ มื้อนั้นป้าอรอาบน้ำให้ยังเป็นหนองอยู่แหมฮอยแข้วเนาะ เออเขากัดเพิ่นแหม เออเพิ่นซ่าหลาย <laughs> อ่ะอ่ะสวัสดีหน่อยสวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็ว สวัสดีคุณ เอฟ ซี หน่อยเร็ว โอ้ยหน้าบ่รับแขกแกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันแข้ว แน่แผลเพิ่นนี่ มีตั้งแต่อัน มีตั้งแต่ฮอยแข้วพุ่นน่ะ ตกสะเก็ดแล้วนี่อืม คันแม่นป้าอรล่ามโซ่ไว้นี่ก็มื้อสองมื้อก็แห้งแล้ว คันบ่ปล่อยไปอีกนี่ก็ คันบ่ไปซ่านี่ก็เขาก็บ่กัด อือ นี่แหละเพิ่นว่าเก่งเก่งเด้นี่เก่งเก่งแต่ว่าเอาจริงๆแล้วบ่ได้เรื่องเพิ่นว่าเออหมูบจุดกูด หมูบจุดกูดหมูบจุดกูด อ้าวเอ๊ะอ่ะสวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็ว เร็วเร็วเร็วสวัสดีคุณ เอฟ ซี หน่อยสวัสดีคุณ เอฟ ซี หน่อยเร็วๆเอาคือหมุนมา <laughs> คือหมุนมากสิแหม่หมอนี่โอ้ย อ้อนบ่อ้อนมาจากเมื่ออะไรมันบ่ขึ้นฮอดปูพองยาผ้าละบ่ฮะฮะขึ้นฮอดปูพองยาผ้าละบ่อ่ะบอก เอฟ ซี หน่อยดู อ่ะสวัสดี เอฟ ซี หน่อยสวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็วเร็วสวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็ว สวัสดี เอฟ ซี หน่อย สวัสดี เอฟ ซี หน่อยเอาสวัสดีหน่อยเร็วเร็วสวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อยเร็ว ขาก็เศร้าเจ็บแล้วอืมมือนั้นย่างหันเยะหันเยะหันเยะอยู่มือนี่เศร้าเจ็บแล้วอืมอืมอืมเพิ่นน่ะ เบิ่งเอาโลดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนดื้อเพิ่นว่าเพิ่นน่ะ ตามตามโตนี่มีแต่แผล
โซดาลีโอ
เออเพิ่นน่ะ ล่ามโซ่ไว้จักโซ่จักเชือก เมื่อกี้นี่ปล่อยเมื่อกี้นี่โอ้ยแล่นออกกลางทางพุ่นน่ะ
ย่านรถ
อืมรถก็สวนไปสวนมาอยู่ค่ำมารถหลายพ่อแม่พี่น้อง โอ้มาดูน้องน้อยนะคะน้องน้อยเนี่ย ดูน้องเขานอนนะคะจ๊ะเอ๋ อ่ะสวัสดีจ้าอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี หน่อย น้องนำโชคเอ้ยน้องนำโชค น้องนำโชคสวัสดีครับสวัสดีครับ ดูนะคะคุณ เอฟ ซี น้องเขาตัวตัวขนาดนี้นะคะเดี๋ยวอีกหน่อยนะคะเดี๋ยวมาอยู่กับป้าออนแล้วก็คุณ เอฟ ซี ก็ติดตามดูนะคะว่าน้องเขาจะโตหรือไม่โตนะคะนี่ค่ะ ขนาดนี้นะคะ เมื่อเช้าเนี่ยก็แย่งกินข้าวกับพี่นะคะพี่ ลีโอแล้วก็พี่โซดานะคะ ก็โดนพี่นะคะถล่มเลยนะคะเมื่อเช้าเนี่ย ข้าวนะคะเต็มเลยลาดตัวเล็กนะคะ ป้าออนก็จับอาบน้ำเลยเนี่ย นำโชคเอ้ยน้องนำโชคอ่ะน้องนำโชคแม่
มันล้นอ่ะน้ำ
เออไปดูสิพ่อ
มันหนาวเลย เรียนนอน
นี่นะคะน่ารักนะคะ ดูท่านอน
โอ้ย หนาวป่ะเอ้ย
ดูท่านอนนะคะดูท่านอน ดูท่านอนน้องหมานะคะ น้องนำโชคนะคะโอ้โอ้โอ้
หนาวเลย หนาว
เดี๋ยวต้องได้หาผ้าห่มนะคะผ้าห่มเฮ้ย ได้ยินเสียงนกร้อง
ต้องมีผ้าห่มมีผ้าไว้มันนอน อันนั้นมันหนาว ขายไปนี่มากไม่ได้ชอบมากหนาวเลย จริงหมามันก็ชอบหนาววิ่งลงกลางถนนหน้าหนาวมันนอน
นอนแล้วเหรอ นอนแล้วเหรอฮะ นอนแล้วเหรอ น้องนำโชคเอ้ยน้องนำโชค น้องนำโชค นอนแล้วเหรอลูกเมื่อกี้นี่ไปแย่งกินปลานะคะเนื้อปลาดุกนะคะ เอาให้แม่ขาวนวลนะคะกินเนาะเพราะว่าแม่ขาวนวลก็ยังเจ็บแผลอยู่ ป้าออนก็ให้กินปลาดุกนะคะย่างนะคะ ตัวเล็กนี่ก็ไปแย่งกินอิ่มแล้วก็เนี่ย มานอนนะคะคุณ เอฟ ซี อ่ะโซดา สวัสดี เอฟ ซี หน่อยลูกโอ้ย <laughs> อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็วๆ ป้าดพวงมาไล่นี่แม่ โบโบโบแดงแสลงใจนี่เนาะ อ่ะสวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็ว น้องโซดา สวัสดี เอฟ ซี หน่อย เงียบปิดเลยไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกนะคะคุณ เอฟ ซี โน่นนะคะอยู่คนละมุม ได้คนละเสานะคะได้คนละเสา เสาบ้านนะคะ เดี๋ยวเหลืออีกตัวเล็กนะคะตัวเล็กไม่รู้จะ
ว่าด้วยน้ำ
เอาเสาไหนเนาะก็นอนประมาณนี้นะคะเห็นไหมคะ ต้องรอลุ้นนะคะว่าน้องเขาจะเติบโตตัวใหญ่ขนาดไหนนะคะ
เพราะว่ากรุงเทพก็หนาวเหมือนกัน
ก็เลี้ยงตามประสาป้าออนนะคะก็ให้ข้าวให้น้ำ ตอนนี้ป้าออนจะซื้อนมให้น้องเขากินก่อน ผสมกับข้าวนะคะร้อนๆก่อนเนาะ ป้าออนก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ นี่นะคะ สรุปแล้วนะคะป้าออนก็ได้น้องหมานะคะ สี่ตัวนะคะแม่ด้วยนะคะ แม่ขาวนวลนะคะป้าออนก็จะตั้งชื่อให้แม่ขาวนวล ก็ลูกนี่ก็สามตัว นั้นเล็กสุดนะคะเล็กสุดน้องคนสุดท้อง ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ